เมียเขาสวยเด่นย่ำได้เห็นพอจะขัดจะคันขันเขียวบ่เศร้าบอกกะเว้าแต่คิดในใจอยากเข้าไปเมียแพงกับแสลงคำเบาจำเป็นเฮาต้องอดเอาแนวนี้เป็นไม่อยู่กับผีก็อดเอาไว้ก่อนเห็นเมียนอนเป็นตะบอกเลขคิวหรือฝันไอแน่นางบอกไอ้บางตัวใดแน่คนดีบอกไอ้นางตัวใดแน่คนดีเป็นเขาในที่เพื่อได้เงินผัวน้องเพื่อได้เงิน นอกผัวน้อง
อุ้ยมาขึ้นเนี่ยพ่อ พี่
อ้าว
มาแล้วจ้ามาแล้ว มามวนแต่พี่น้อง เมื่อยแล้วเบาหวานขึ้นแล้วบัดนี้ อีพ่อคอย
ที่มารีตีติด
สัวสัว
เอาเหยก่อนได้พอ
โอ้ยพอไว้คันประเด็นรถได้เอิ้นรถรีเฟิร์สแท้
เดี๋ยว
แม่
เอาพี่น้องนะครับผมเป็นกำลังใจกันนะครับผมเป็นกำลังใจสาวน้อยเพื่อนโชว์ด้วยพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวไปหาน้ำกินก่อนได้อบัด
ครับ
บัตรละ129 บาทนะครับผม
ใช่ครับผม
เรียนเชิญขอบคุณได้นะครับพี่น้องครับตอนนี้
บัตรออนไลน์
ทางรถแห่นะครับซึ่งสาวน้อย สาวน้อยและเพื่อนเตยเสด็จและเพื่อนเตยเสด็จกับไทยรถแห่ตอนนี้กำลังเสียงเศร้าอยู่
ครับ ครับ นะ ครับผม
นะครับเนาะพี่น้องขอไปนางรอดได้คุ้มเลยก็ได้แห่งดี
แม่นครับซื้อได้ที่ไหนซื้อได้ที่ไหน
ซื้อได้ที่ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยระเบิดโชว์นะครับ
ครับผม
129ด้วยพี่น้องเด้อ
139บางคนจะบ่เข้าใจ
129 บาท
นั่นล่ะครับผม
นะครับ ก็ขันมาหนากันมาสิอัตรสก็กันเด้
แม่วันนี้ขันเข้ามาหนางานมันบอ จากบาทบอกพี่น้องไป
130 บาท
130 บาท
แมนครับ
อย่าลืมนะครับว่าเอาศาสตร์มาด้วย
เอามาให้ยังสัตว์
มานางกรที่แรก
รับรองว่านางบ่ได้
เอาที่แรกว่าหาหมองกร
มันดังแห้งโพด
โอ้ ตบตามหัวใจ
ตำหัวใจ
โอ้ สุดยอดเครื่องเสียงครับปีนี้
ผู้ใดเป็นโรคหัวใจเอารถรีเฟอร์มานำเด้อ
ผู้ใดเป็นโรคหัวใจมานั่งอยู่หันมิก
มานั่งอยู่ไกลๆผู้ใด
เอาเราไปใส่แล้วเหรอพ่อใหญ่น่ะ
ฮะ
เราไปหากินข้าวเบาหวานขึ้น
ฮะ
ไปหากินข้าวเบาหวานขึ้น
เบาหวานขึ้น
แมน
ปาดตัว
ตอนนี้ เหลืออยู่เขาอยู่3 คนครึ่ง
ตับเอาอีกเครื่องนึงเนี่ย
เอา
เอ๊ะ
โอ้บออีกเครื่องนึงไหม
อีกครึ่งนึงอยู่ไหนล่ะ
โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับผมบรรยากาศทางในงานเนาะ
ครับ
สาวหน่อยแล้วเพื่อนโซ่
แมน
กับลำเพื่อนลำแพนครับอัน รถแห่ไทยรถแห่บุญละ
ครับตอนนี้รีบเลยพี่น้องรีบเลยครับรีบซื้อบัตรจองตั๋ว
เป้าซื้อบัตรเขาคุ้มนะพี่น้อง
แมนครับพี่น้องครับเดี๋ยวมันสียากนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันสีอัง
เอาตลอดเว้าดู
โอ้ กลับมาวันนี้เป็นตายเลย
ปู
แมน ว่างันเป็นพ่ออยู่ กลับมาเป็นพ่อใหญ่บัดนี้
ไม่ยังอะไรอาจารย์แม่กี้
ผู้ใดโทรมาอีก
บีบสิว
โอ้ยเนาะ
ผู้ใดโทรมาอีก
เมียคนที่ไหนเนาะ
อันเมาผู้อื่นเนี่ยเมียหลายๆเมียหลายๆนั่น
แมน
ทั้งที่ผู้อื่นเขาบ่ได้เป็นหยัง
บ่
คนที่เป็นคือตัวเจ้าของ
กะสิแม่นตัวบอกอยู่ผู้เดียวน่ะเนาะบอกเนาะ
เฮ้ยมึงเอาอย่างเอาบ่
นี่แหละครับพี่น้องครับ
เอาละทำนี่ละเพิ่นว่า
อะไรสักนี่ละมา
โทษ
บ่แม่นพอ
จังหน่อย ว่า
เราโทรบอกไม่ซื้อบัตรให้เราเท่านั้น
เอาที่
แม่น
โอ้
เหมาเลย 10,000 บาทจากอาจารย์แม็กกี้
บอกเพิ่นเลย 100 บาท
นั่นแล้ว
เอาตอนนี้รถแห่กำลัง เศร้าเซ็ก
กำลังซาวเช็ค
กำลังเสวนากันอยู่
แมน
บึมบึมบับบึมบึมบับทบทวนเพลงกัน
แมนครับ
แมนครับ
พร้อมที่จะสร้างสรรค์ความม่วนซื่นให้กับพี่น้องได้ม่วนได้ซื่นได้สนุกสนานกันครับผมพี่น้องที่
ครับ
อยู่ต่างจังหวัด ครับจะอยู่ใกล้อยู่ไกลแฟนเพลงทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ครับพ่อ ใช่ครับ
ครับผมสามารถซื้อบัตรออนไลน์ได้เลยครับทักเข้ามาที่เพจ
ครับผม
สาวน้อยลำเพลินโชว์
ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับผมซื้อบัตรออนไลน์เอาเต็มๆก็คือพิมพ์เข้ามาที่ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์
ซื้อบัตรออนไลน์ แมนแล้วครับ
ครับผม โอ้
ร้อย
ปาดปาด
ไม่ยัง
ไม่ยังอีก
เอ้ยมีแต่คันดังดีๆเว้ย
นะ
โอ้ยเนาะ
อ๋อตอนนี้เพจขึ้นหน้าจอแล้วครับพี่น้อง
อ๋อเพจขึ้นหน้าจอแล้ว
เพจขึ้นหน้าจอแล้วน่า
เข้าไปเพจตรงนี้แล้วก็จิ้มเข้ามาเลยในข้อความ
เข้ามาเพจนี้เลย ที่กำลังไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้
ใช่ครับพี่น้องแล้วแอดมินจะส่งลิงก์เข้าไปให้พี่น้องนะครับผม
ส่งลิงก์มาดิ
แมนฮะ
ส่งลิงก์
ส่งพะแหลมโอ้พ่อแมน
โอ้ย
ส่งลิงก์ส่งลิงก์
อ๋อลิงก์
นะ ว่าหันผู้ใดเว้าพื้นข่อยว่าหัน
ไม่หยัง
ผู้ใดเว้าพื้นข่อย
บ่มีนะ
เขาไม่ได้ว่าเพื่อนเจ้า
บ่มี
ก็เลยว่ามีแต่ว่าจ่ายไม่กี่หมอบัตร10,000
นี่
บ่มีได้ล่ะ
อ๋อว่าหันแม่น้องเพลงโทรมา
อ๋อ
มาเลยอยู่หน้าจอเลยครับพี่น้องครับเนี่ย
แม่น้องเพ่งคนไหน
ฮะ
คนไหน
ผู้ปัจจุบันนี่ละ
หมื่นอยู่ร้อยเอ็ดนะบ่
เออนั่นละอยู่ละเอ็ดนั่นละ
ผู้ก็เห็นอยู่ร้อยเอ็ดน่ะ
นั่นละ
แต่ว่าอยู่หมื่นอยู่จตุบ่คือผู้หนึ่งอีก
เออหนาคนละโทษมาแต่งหนา
โอ้ยมันจะแต่งหน้าเก่งแท้เนาะ
ธรรมดาละเอาโอนแล้วอย่าลืมส่งสลิปนะครับ
นะครับพี่น้องครับผม ซื้อบัตร ได้นะครับผมที่หน้าจอนี่ครับ
ครับผม
ขึ้นให้อยู่ตอนนี้นะครับซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผม
ครับ
บัญชีก็อยู่หน้าจอนะครับผม
ครับเลขบัญชีอยู่หน้าจอ
ใช่ครับ ถ้าโอนแล้วบัดนี้โอนแล้วให้ส่งสลิป
ครับ โอนแล้วให้ส่ง
ให้ส่งลิงก์มาเลย
ให้ส่งสลิป
สลิป
ส่งสลิป
ส่งนอนส่งนอน
โอ้ส่งสลิปนะครับผม
ส่งสลิปเข้าไปในเพจนี้เลย
เข้าไปทางเพจเลย
แอดมินเราจะรับบริการทางนั้นนะครับผม
โอ้คือขันทักไปเดี๋ยวนี้เขาตอบเดี๋ยวนี้แม่นบ่
ตอบปุ๊บเลย
ถ้าฉันหมูเจ้ากับฟ้าวทัก
แมน
เอาเวลานี้และอีกหนึ่งช่องทางด่วนที่สุด
แมนครับผม
มันจ้อยแล้วนะเนี่ยมันจ้อยแล้วนะพ่อเนี่ย
แต่ว่าขันจิตตกแรงมากกันที่ว่า
ใช่
คือซาแท้
คือชาแท้ไปจมให้เขาอีกได้ป่ะนะ
คือตอบซาแท้ บ่ได้เด้บ่ได้เด้
บ่ได้ต้องรีบเขาเดี๋ยวนี้ต้องเฝ้าเขา
ต้องรีบเข้า แมน
แมนครับ นี่แหละครับอยู่หน้าจอเขานี่แหละกำลังตรวจสอบเราถ้าหมดเอาสดเอา
คันซื้อบัตรเดียวบ่มันใจก็ซื้อ10 บัตรโหลด
100 บาทแห่งดีนะครับ
นะครับซื้อเพื่อไว้ห้าเขาบ่ได้
กับ ฝากพี่น้องน้ำ
สิซื้อให้ศิลปินผู้ใดก็ได้
แมนครับ
แมนครับ
ศิลปินที่ คุณชื่นชอบ
ใช่ครับ
อุ้ย
ไม่ยังละบาดเนี่ย
รถแห่ล่องเคียง
ปาด
เขาเศร้าสะฝัง
แล้ว สงสัยสิแม่นล่ะเขาเจ้าดังม่วนแล้วแม่
สองใส่สีแมนละพอ
อยากไปเต้นหน้าห้าน
เอาอวยซะ
แม่แล้วแม่แล้ว
รถแห่ไหม
เอาคุณพ่อรอเขาอวยซะไปยัง
ครับผมอ่ะ
อุ้ยมาดังดีแท้
สำหรับไรนี่ก็ฝากพี่น้องกับเพียงสำนีก่อนครับผมฝาก
ครับ
ซื้อบัตรเลยครับผมเข้ามาที่เพจเลยครับผม
ครับผมซื้อบัตรด้วยพี่น้องเด้อ
นะครับพี่น้องซื้อบัตรออนไลน์นะครับ
ครับ
สาวน้อยลำเพลินโชว์นะพี่น้อง
ครับพี่น้อง
ครับผม
ตอนนี้ คือไปขึ้นหน้าจอยพี่น้องแล้วครับซื้อแล้วโอนแล้วนะครับส่งสลิป
ขึ้นหน้าจอไว้แล้ว ส่งสลิปมา
เข้าไปในเพจตรงนี้
ครับผม
แล้วแอดมินเราจะดึงเข้ากลุ่มทันที
แอดมินเนี่ยเข้ากลุ่มปั๊บพี่น้องปูสาขาในกลุ่มรอเลย
แม่
ครับผม
บุยมันปูได้อยุติ
นะครับ ปูได้คือเอาอยู่เงื่อนเด้
ที่ โอ้ปูนางเมืองอยู่เฮียน
มีจอใหญ่นี่ขึ้นเลยขึ้นจอใหญ่ไป้เต้นผู้เดียวดีกว่านะ
โอ ย
โอเคครับผมต่อก่อนเนาะ
ต่อก่อนสำหรับครับผมไลน์นี้ครับ
ไปเลย เดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อน
ลงไป
สวัสดีครับ
เรื่อยๆก่อน
ปา ด
อ่า
ไม่ยังอ่ะ
มาดังดีแท้
อุปาท
ทำตึกเลย
เฮ้ยเอาแล้วมาเฮ้ย
เย้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยรถแห่
เอาแล้ว
เฮ้ยแต่รถแห่วัน
ตีกันตีกันแล้ว
เอา
ตีกัน
บ่ฮัดได้ตี
เขาตีกลอง
โอ้เตีย
เพิ่นหัวกันเริ่ม
เขาตีกลอง
โอ้
มา
ปาดพ่อ
มันขนาดเว้ย
เย้
ของแท้เลย
อันนี้บรรยากาศสดๆครับพี่น้อง
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วรถแห่ ลำพานใต้เสด็จ
มาแล้วมาแล้ว
เย้
โอ้ข่อยอยากถอดเสียเต้น
อย่าไปถอด
มันเอ้า
มา
มา
เฮ้ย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 
ฟ้อนให้มันกันไปเลย เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
ลำเพชรใต้เสด็จถึงแล้วพี่น้อง
เฮ้ย เอ้า
ว่าแล้วบ่เป็นแล้วเว้ยเครื่องเสียงรถแห่ดังแห้งขนาด
โลโล
อัมพลาลงป่า
ตอนนี้สวนสันกันแล้วกัน
เย้
เอ้าเอ้า
บรรยากาศครับบรรยากาศ ไลฟ์อยู่ยังครับ ไลฟ์อยู่ไหม